สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างดิฟหัวลิงอีกแล้วนะครับ ก็จะลองวิธีใหม่นะครับ ปะยางโดยใช้กาวร้อนนะ นี่นะครับรูประมาณขนาดนี้ อันดับแรกกาวร้อนหยอดเข้าไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะปะได้ไหมนะ นะครับ กดปีไว้เป่าๆสักหน่อยให้มันแห้งเร็วๆ น่าจะติดอ้าวเฮียติดเฮีย นี่นะครับเดี๋ยวหาแผลต่อไปก่อนนะครับ
เอาก่อน คอนเทนต์กู
แล้วก็แผลต่อไปอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ ใหญ่ๆไม่ต้องซูมเข้ามาใกล้ก็ได้เดี๋ยวมันมองไม่เห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เราก็จะหยอดกาวร้อนเข้าไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ลองดูว่ามันจะอยู่ไหม ปะยางแบบรวดเร็วอันนี้ไม่รู้ลูกค้าไปโดนอะไรมันครับแต่ว่ามันฉีกใหญ่มากนะครับ
ตั้งโซ่ได้ไหมนี่
ตั้งให้เข้าหน่อยก็ดี นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปเติมลมกันเลยนะครับ แตกบึ้มสลักหัว
โอ้
อ้าวมีอีกรูนะครับ
นี่
อู้โคตรหลายรูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่อีก
สรุปแล้วปะกาวร้อนอยู่นะครับผม เฮ้ยไม่น่าเชื่อมาทำได้ไอ้เหี้ยไม่รั่วเฉย ไหนรูน้อยอีกรูหนึ่งวะ
มีเยอะเลย
นี่นะครับไม่รั่วนะครับผมโอ้โหสุดยอดลองวิธีนี้ไปใช้กับรถลูกค้าดูนะครับ